หลายคนลุ้นในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลรูปแบบใหม่นะครับ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมมีมติเห็นชอบกำหนดประเภท
ใช่
แล้วก็รูปแบบของสลากกินแบ่งรัฐบาลในแบบ 6 หลักหรือว่า L6 แล้วก็แบบตัวเลข 3 หลักหรือว่า N3 ครับ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของผู้ค้าเขามีเสียงสะท้อนอย่างไรบ้าง ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ ปรากฏว่าหลายร้านเขาเห็นด้วยกับแนวทางการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มช่องทางในการซื้อสลากที่ถูกกฎหมาย แล้วมันการันตีด้วยว่าคุณจะได้รับเงินรางวัลอย่างแน่นอน และไม่โดนอั้นด้วยครับ หนึ่งในนั้นก็คือร้านแผงสลากพี่ชัยลอตเตอรี่ครับเขาเชื่อว่าสลากรูปแบบใหม่นี้จะช่วยแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาได้ เพราะว่ามันเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ที่มันมีการทำในรูปแบบดิจิทัลนะฮะเพราะฉะนั้นราคาซื้อขายเนี่ยมันกำหนดตายตัวมาแล้วจากระบบเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจำหน่ายแบบ N3 ที่ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเลือกตัวเลข 3 หลักได้เองตามใจชอบเลย เขียนมาเลยอยากได้เลขอะไรนะครับ อันนี้มองว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกในการซื้อแบบถูกกฎหมายมากขึ้น ก็จะทำให้การเสี่ยงโชคนอกระบบและผิดกฎหมายพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือหวยใต้ดินน่ะมันก็จะลดน้อยลง แต่ขณะเดียวกันเขาก็มองว่าจะต้องทำอย่างรัดกุมรอบคอบแล้วก็เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มนะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ขายที่เป็นผู้ด้อยโอกาสและคนพิการ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้พิจารณาข้อจำกัดในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาขายสลากแบบดิจิทัลด้วย เพราะว่าบางคนผู้ซื้อบางท่านผู้เฒ่าผู้แก่ก็อาจจะใช้ไม่เป็นเข้าไม่ถึงตรงจุดนี้ หรือว่ากลุ่มผู้ขายที่เป็นคนพิการผู้ด้อยโอกาส หรือว่าพิการทางสายตาอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะยังไงล่ะนะฮะในการขายแบบดิจิทัลแบบนี้เขาอาจจะมีรายได้ลดลงไหมเพราะว่าอาจจะถูกปรับลดจำนวนสลากเนื่องจากว่ามีการขายแบบดิจิทัลควบคู่กันไป ทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมไอ้เจ้า L6 แล้วก็ N3 อะไรเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง จากมติครม.ที่ออกมาเมื่อวันอังคารที่แล้วนะครับสำหรับ L6 จะเป็นสลากแบบไม่สมทบเงินรางวัลก็คือถ้าหากว่างวดไหนไม่มีคนถูกรางวัลเนี่ยจะไม่มีการทบนะเงินรายได้เงินรางวัลงวดนั้นก็ส่งเป็นรายได้แผ่นดินไปเลย L6 จะมีการขายทั้งแบบเป็นใบแล้วก็แบบดิจิทัลซึ่งในส่วนแบบดิจิทัลเนี่ยจะจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนกับสลากทุกวันนี้นะครับแต่ว่าสลากทุกวันนี้เนี่ย ในส่วนที่เป็นใบเนี่ยมันก็จะไปปรากฏข้อมูลในดิจิทัลด้วยแต่ถ้าเป็น L6 เนี่ยมันจะแยกกันไปเลยส่วนใบก็ส่วนใบส่วนดิจิทัลจะไม่มีการพิมพ์ออกมาและไม่มีการสแกนภาพสลากใบออกมา แต่ในขณะที่ N3 N3 จะต่างกันตรงที่ว่าเป็นสลากประเภทสมทบเงินรางวัลแต่สมทบได้ไม่เกิน1งวดถ้าหากว่าผ่าน1งวดไปแล้วยังไม่มีคนถูกอีกเนี่ยงวดก่อนหน้าจะเข้ารายได้แผ่นดินละแล้ว N3 จะไม่มีแบบใบนะครับจะเป็นแบบดิจิทัลเท่านั้นขายผ่านแอปเป๋าตังเหมือนกันโดยไม่มีการกำหนดเลขหมายไว้ล่วงหน้าอันเนี้ยผู้ซื้อเขียนเลย3หลักอยากได้เลขอะไรบ้างคุณเขียนเลยนะจะเลือกหมายเลขและเลือกหลักซ้ำกันได้ด้วยนะครับ